ครับอันนี้ผมยืนอยู่ที่ จะปลูกป่าทึบที่สแกกังนะครับ อันนี้คือสระ 2,500 นะครับ สระ 2,500 ที่เราขุดเข้าไว้นะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ เกิน 2 เมตรนะครับ และที่ ต้นไม้ที่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ต้นประดู่นะครับ นี่นะครับ ต้นประดู่ และตอนนี้เราจะปลูกซ่อมพื้นที่ที่ว่างๆนี้นะครับ ค่อนข้างห่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประดู่ป่าก็ เม็ดประดู่ป่าก็จะเริ่มแก่แล้วนะครับ แล้วถ้าปลิวลงมาก็จะงอกขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เริ่มงอกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เริ่มงอกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ งอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเสริมฮอกโกนี ตะเคียน มะค่านะครับ ในบริเวณพื้นที่โล่งๆนี้นะครับ